นั่น
อ๋อนี่เป็นการตัดแต่งทางลูกดูนะ
ตัดแต่งทาง เลื่อนถึงไว้ให้มันเยอะ เนี่ยนี่ลูกเวลามันออกใบสั้นแล้วปุ๊บมันก็จะออกใบธงมาอีกใบนี้ก็ตีมันจะเริ่มออกเกษตรกรได้ก็จะได้นะครับ
ปกตินี่คือใบหนึ่งทางวันนี้มันจะออกใบหนึ่งทาง แต่นี้ประมาณสัก4 วันก็น่าจะออกมาใบตรงนะพ่อนะ
เนี่ย กำลังจะไว้ เราก็เรียกหวีตีนเต่า
นี่น้องเห็นไหม
เรียกออกมาเลย
นี่ นี่เขาเรียกตัดได้เลย
เราจะตัดที่ หวีมันจะไว้สีมันจะไม่ดัก
นี่เป็นเครือแรกของเราลูก
เป็นเคแรก
เครือเรา
ท่านผู้ว่าบอกว่าขายผมครับ
<laughs>
เกิน60 วัน ถ้าฝนตกเยอะ ครับน้องดูนะครับ เนี่ยเวลาเราจะแต่งทางกล้วยเนี่ยที่มันเหลืองจริงๆเราจะตัดออกนะครับ เนี่ย เพื่อ เราจะแต่งเฉพาะทางที่เหลืองๆเนี่ย จนกว่ามันจะเหี่ยวเนี่ย เพราะว่ามันจะช่วยในการรับแสงไปสร้างผลผลิตไปสร้างปลีกล้วยตรงนี้เนี่ย เข้าใจไหม
ตอนนี้ไม่ออกทีเนี่ยตรงนี้ออกเริ่มออกปีแล้ว
ออกไป ปลีมาแล้วทีนี้เนี่ยไอ้ทางเล็กๆไอ้ทางที่ เวลา ปลีมันออกมันจะ ย้ายมันไปสีเพื่อ คือมันจะดำ
ก่อนใบสั้นแล้วก็จะออกใบธง ใบธงแล้วก็ออกปลีเลย
อาทิตย์ละ9 เครือ 10 เครือ กันเลยไหม โอ้ยไว้1 2 3อย่าง4 1 2 3แล้วก็4แล้วก็ตัด ต้องเห็นนะ
ที่มันใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้ว คือยัง
เอาปิดแถวเดียวใช่ไหม สปริงเกอร์มันจะทั่วเลย
ใช่ใช่ใช่
จะลุงจะถ่ายนั่นนะ
อุ้ยเปียก
ตอนนี้กล้วยผมก็อายุ7 เดือนพอดีนะครับเริ่มออกชุดแรกแล้วก็ อีกสักประมาณ55 วันเนี่ยก็จะเริ่มเก็บได้ในชุดแรกนะครับแต่ตรงนี้เราก็ส่งทางบริษัทญี่ปุ่นก่อนนะครับชุดแรก ก็มีอยู่ประมาณ 4-5 รายนะครับ
ครับผลคิดว่าผลผลิต ชุดนี้จะเป็นยังไงครับ
ผลผลิตชุดนี้นะครับก็ ต้นหนึ่งอย่างต่ำนะครับก็ประมาณ 12-15 กิโลต่อต้น ก็ราคารับซื้อของบริษัทก็อยู่ที่15 บาทราคาประกันก็อยู่ที่10 บาทครับ
ชุดแรกนี้จะออกมาเท่าไหร่
ชุดแรกประมาณ อาทิตย์แรกเนี่ยอยู่ประมาณสัก2 ตัน 3 ตันนะครับสำหรับของผมนะครับส่วนในของลูกทีมลูกสวนเนี่ยก็รวมๆกันแล้วประมาณสัก 4-5-6 ตันต่อสัปดาห์นะครับ ตอนนี้